สวัสดีค่ะ เชิญทดลอง oppo reno 8z 5G นะคะ นี้จะมาพร้อมกับดีไซน์ทันสมัยค่ะ เป็น oppo เป็นฝาหลังเป็น oppo Go นะคะ เป็นกระจก AG นะคะมีความเป็น matte เป็นเนื้อ matte นะคะกันรอยนิ้วมือรอยขีดข่วนได้ดีค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกัน 2 สีด้วยกันก็คือ Downlight Gold กับ Starlight Black ค่ะ แล้วก็บางเหมือนกระดาษเบาเหมือนขนนกนะคะ ก็คือความบางเพียง 7.66 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็เบาน้ำหนักเบาเพียง 181 กรัมค่ะ และก็มาพร้อมกับ Dual Orbit Light ค่ะ เป็นไฟวงแหวนคู่ค่ะ จะเป็นสถานะการแจ้งเตือนจะมีไฟกระพริบที่วงแหวนนะคะ สามารถปิดได้หรือว่าเปิดได้ก็คือเวลามีคนโทรเข้าโทรออกค่ะ จะมีไฟกระพริบนะคะ แล้วก็มีข้อความค่ะ เข้าก็จะกระพริบช้าๆนะคะ แล้วก็เวลาชาร์จแบตก็ขึ้นไฟกระพริบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Selfie HDR ค่ะ เป็นการถ่ายเซลฟี่ย้อนแสงให้บุคคลในภาพนะคะ ชัดมากยิ่งขึ้น ปรับแสงพื้นหลังค่ะทำให้คุณโดดเด่นนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Bokeh Flare Portrait ค่ะ ให้คุณโดดเด่นที่สุดนะคะ หน้าชัดหลังเบลอ สามารถละลายทำฉากหลังเป็น bokeh ค่ะ ก็คือเป็น bokeh แบบละลายแบบฟองสบู่นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Dual View Video ค่ะ เป็นการถ่ายภาพได้พร้อมกัน 2 มุมมองนะคะ จะแบ่งด้วยกันเป็น 3 แบบด้วยกันก็คือจะแบ่งเป็น 2 หน้าต่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นวงกลมกับสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Snapdragon 695 ค่ะ เร็วแรงประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็จัดการความร้อนได้ดีค่ะ เวลาเล่นเกมนะคะ เครื่องก็จะไม่ร้อนมากค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ 33 วัตต์ SuperVOOC นะคะ สามารถชาร์จแบตไวขึ้นนะคะ ชาร์จเพียง 5 นาทีได้ 13%นะคะ แล้วก็ชาร์จ 100%ภายเพียง 63 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 4,500 มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมด Anti Peeping Mode นะคะ จะเป็นการปกปิดนะคะ ข้อความไม่ให้บุคคลที่ 3 เห็นค่ะ จะมีดวงตาที่ 3 มองมา เครื่องก็จะทำการเด้ง ข้อความก็จะทำการเด้งขึ้นไปนะคะ และยังมาพร้อมกับ Air Gesture Air Gesture นะคะ เพียงแค่ปัดมือขึ้นลงนะคะ ก็สามารถเล่นได้ 4 แอปนะคะ เลื่อนใช้แทนการเลื่อนนะคะ เวลาลูกค้ามือเปียก หรือมือเลอะค่ะ ใช้อย่างนี้นะคะใช้ด้วยกันได้ 4 แอปนะคะ จะมี TikTok YouTube Instagram Facebook ค่ะ แล้วก็ แรมค่ะ เป็นแรม expansion นะคะ เป็นแรม8กิกและยังสามารถเพิ่มได้อีก5กิกะไบต์นะคะ เป็น 13กิกค่ะ ROM ก็อยู่ที่ 128กิกะไบต์ยังสามารถเพิ่มได้เป็น1เทราไบต์เลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมด Super Power Saving Mode นะคะ ใช้งานแบตเตอรี่ได้ตลอดเวลาไม่มีหยุดนะคะ ก็คือแบตเตอรี่เหลืออีก 5%ก็ยังสามารถใช้ได้อีก 6 แอปด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ